ผมเป็นพนักงานไอทีนะครับ อยู่บริษัทฝรั่งที่หนึ่งครับผม เงินเดือนก็แบบเกือบเกือบแสนเลย สวัสดีครับ ผมอภิชาติสถิตเกษมสารนะครับ ชื่อเล่นชื่อหมุยนะครับผม ตอนนี้ทำร้านหมูหม้อเทพครับผม ตอนแรกเราก็ลองทำเนาะ แล้วก็ไปขายตามตลาดนัดก่อนนะฮะ ตอนเช้าก็มาขายหมูทอด ตอนสายๆฮะ10 โมงแล้วก็ปิดร้านแล้วก็ไปทำงานต่อครับผม เรารู้สึกว่าเราเอาเปรียบบริษัท เพราะบางทีเราไปเนี่ยคือ 10 โมง 10 โมงเราเพิ่งเลิกร้านเนาะ เราไปถึงนู่น 11 โมงเที่ยงมาถึงก็กินข้าวกลางวัน แต่เราก็แบบเอ้ยมันเอาเปรียบบริษัทอะไรเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจลาออกดีกว่า แรกๆอ่ะคือนะตอนนี้ผมเริ่มไปขายเนาะกลายเป็นว่าลูกค้าเก่ากลับมาซื้อ แล้วเราก็ขายดีขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง3,000 4,000 ได้ฮะจากนั้นเราคิดว่าเออถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราลองมีที่ประจำไหมผมก็เลยไปเช่าพื้นที่หน้าปั๊มปตท. คือตอนที่ทำงานออฟฟิศเนาะผมมีเงินเก็บมาเกือบเกือบล้านหนึ่งต่อสาขาเราใช้เงินประมาณ 300,000อะพอเราเปิด 2-3 สาขาเนี่ยเงินเก็บที่เรามีหมดเลยฮะช็อตไปเลยแล้วก็มันก็ไม่ได้มันไม่ success อย่างที่เราคิดสุดท้ายเราก็ปิดหมดเลยจนกลับมาเหลือสาขาแรกสาขาเดียว ผมก็เลยกลับมาขายเองพอกลับมาขายเองอ่ะตอนนั้นเราไม่มีเงินแล้ว เราก็เลยไปหางาน พอไปหางานทำแล้วก็ตอนนั้นก็ยังรับเป็นฟรีแลนซ์อยู่ฮะก็มีบริษัทจ้างแล้วเสร็จแล้วบริษัทฟรีแลนซ์เนี่ยเขาก็บอกว่าคุณมานั่งประจำเลยไหมเป็นพนักงานออฟฟิศประจำเลย เราก็กำลังตัดสินใจเงินเดือนก็แบบเกือบเกือบแสนเลย ผมก็ตัดสินใจจะไปแล้วตอนแรก แล้วพอดีมันมีออเดอร์เข้ามา 100 กล่อง เราก็คุยกับแฟนว่าเฮ้ยเนี่ยระหว่างจะรับออเดอร์นี้หรือว่าเข้าไปทำงานดีอะไรเงี้ยแฟนก็บอกว่ารับออเดอร์ไปเลย แล้วก็งานก็บอกเขาเลยว่าคุณไม่มาแล้วไม่ทำแล้วอะไรเงี้ยแล้วตั้งใจมาทำอันนี้ให้เต็มที่เลยดีกว่า ก็เลยตัดสินใจไม่ไปฮะแล้วก็รับออเดอร์ ตอนแรก ๆ ก็ยังไม่ดี แต่ว่า100กล่องนั้นนะเป็นจุดเปลี่ยนตรงที่ว่าพี่เขาไปทำบุญเนาะไปทำบุญแล้วก็มีเพื่อนที่เขาร่วมทำบุญด้วยพอเขาชิมเขาบอกอร่อยพออร่อยปุ๊บเขาบอกต่อพอบอกต่อตอนนั้นผมเริ่มมีงานออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆจากพี่คนนั้นพี่คนนี้คนนี้อะไรเงี้ยฮะมันกลายเป็นจุดเปลี่ยนเลยฮะจากนั้นผมมีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆทำให้หน้าร้านอาจจะแบบขายดีขึ้นนิดนึงแต่ผมมีออเดอร์ทำให้มันพอมีกำไรขึ้นมาบ้างก็จากนั้นผมก็เลยเริ่มขยายสาขาที่ 2 3 4 5 มาเรื่อยๆฮะตอนนี้ประมาณ 80แล้วฮะสาขาตอนนี้ส่วนใหญ่อยู่ในปั๊มปตท.ฮะไม่เป็นแฟรนไชส์ครับเป็นร้านเราทั้งหมดครับ ก็คือมันย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยผมทำงานเนาะแล้วผมว่าชอบกินพวกนี้แหละฮะแล้วปรากฏว่ามันมีผลตรวจปีนึงคือผมมีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลเรื่องความดันปัญหาของมันจริงคือเรื่องน้ำมันที่เอามาใช้มันทำให้เกิดคอเลสเตอรอลเกิดความดันอย่างเงี้ยฮะเราก็เลยมาศึกษาอ๋อน้ำมันที่ใช้ที่ทอดจริงก็คือน้ำมันมะพร้าวอะฮะข้อดีของมันช่วยลดพวกนี้ได้ฮะเราก็เลยลองมาทำดูครับผม มันมีความหอมแล้วก็เราควบคุมอุณหภูมิในการทอดเวลาในการทอดฮะมันทำให้หมูมีความนุ่มตอนนี้มีหมูสันนอกสันในผสมกันนะฮะแล้วก็มี3ชั้นฮะ ข้าวเหนียวอัญชันเนี่ยตอนแรกเราก็แบบเป็นข้าวเหนียวขาวธรรมดาแรกเริ่มเลยฮะแต่พอดีข้างๆบ้านเราอ่ะเขาปลูกอัญชันแล้วเราก็แบบเหมือนช่วยเขาด้วยฮะเขาก็ได้เงินด้วยเลยนะเราก็ได้เอาอัญชันมาใช้ด้วยฮะถ้าไม่มีข้าวเหนียวอัญชันลูกค้าไม่ทานเลย เทคนิคการทอดนะครับก็คือเราจะใช้ไฟ 140 องศาในการทอดนะครับแล้วทอดเวลาประมาณ 3 นาที แล้วเสร็จแล้วครับหมูมันจะสีไม่สวย เราจะมีซอสตัวหนึ่งใส่ในน้ำมันในตอนทอดนะฮะเพื่อให้หมูสวยเงาฉ่ำครับ อันนี้เป็นชุดพร้อมทานนะฮะก็มีข้าวเหนียวกับหมูพร้อมทานนะฮะสำหรับชุดจัดเลี้ยงแล้วก็ขายแบบรีบเร่งนะฮะแต่ลูกค้าอยากสามารถซื้อเป็นขีดก็มีนะครับสามารถสั่งได้เลยครับผมอันนี้ชุดละ50 บาทครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นหมูขีดละ55 บาทครับผม เดือนหนึ่งประมาณ26 ตันฮะสำหรับหมูสันนอกสันในแต่ถ้าเกิดสำหรับสามชั้นเนี่ยประมาณ6 ตัน การยืนระยะให้ยาวคือต้องรักษาคุณภาพและจริงใจกับลูกค้าเพราะว่าเคยมีลูกค้าบอกว่าเอ้ยน้ำมันนี่สิทำไมนี่สิอะไรเงี้ยแต่เราโชว์ใบเลยว่าเราใช้ของแท้แบบนี้และหมูเราเกรดนี้แล้วทำยึดแบบนี้มาตลอดไม่ว่าจะเป็นช่วงที่วัตถุดิบแพงหรือวัตถุดิบถูกเราใช้คุณภาพแบบนี้ตลอดฮะหรือเวลาที่เราเห็นลูกค้าถือกล่องเราเนี่ยเราก็ดีใจเราก็ขอบคุณอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราดีใจมากจุดเนี้ยฮะ 2-3 ปีแรกเนี่ยเป็นช่วงที่ยากลำบากมากที่แบบเงินก็ไม่ได้มีเยอะแล้วก็คือแค่แบบแค่พอมีกินข้าวอะฮะง่ายๆจนวันนี้มันเราผ่านจุดนั้นไปแล้วอะไรเงี้ย หมูหม้อเทพตอนนี้ก็มีอยู่ตามปั๊มน้ำมันปตทนะครับประมาณ80 สาขาครับผมอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลครับแต่ว่าปีหน้าก็มีแผนเจาะต่างจังหวัดมากขึ้นครับก็สามารถ add ไลน์นะครับ @หมูหม้อเทพได้เลยครับหรือไม่ก็โทรมาที่เบอร์ 0818545867 ครับ